สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอือมยุคประยุทธ์แจกกล้วย มิ่งขวัญลั่นกลางสภาขอลาออก เผย เพิ่งเข้าใจแสลง งูเห่า ลิงกินกล้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะที่นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อ ขณะที่กำลังอภิปรายเป็นการทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามมาตรา 152 นายมิ่งขวัญกล่าวตอนหนึ่งว่า ตนขออนุญาตใช้เวลาที่เหลืออยู่ไม่กี่นาทีพูดดังต่อไปนี้ วันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตนเจาะจงไปที่พลเอกประยุทธ์ ตนถามคนไทยทั้งประเทศว่าจะ 8 ปีอยู่รอมมารอ เรามีความสุขหรือทุกข์ และเราได้รับความสุขนั้นมาหรือไม่ ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียง ได้ดีเบตไม่กี่ครั้ง ก่อนประกาศจุดยืน ผมได้ถามกรรมการบริหารพรรคแล้วว่าเราจะอยู่ตรงไหน ทุกคนบอกว่าเราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ ผมก็ถามเขาอีกว่า ถ้าให้ผมเป็นคนพูด ผมจะไม่กลับไปกลับมา เพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมา คือการตระบัดสัตย์ และผมจะรักษาคำพูด นายมิ่งขวัญกล่าว ต่อมาในห้องแถลงข่าวสภา วันหนึ่งมีข่าวลือ ทุกคนขอให้ไปแถลงข่าว ถ้าทุกคนไปย้อนดู ผู้สื่อข่าวบันทึกเทปอยู่ว่า ตนสีหน้าไม่ดี มีคนถามว่า มีใครจะมาดิวผลประโยชน์หรือไม่ ยังรักษาจุดยืนหรือไม่ คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ทุกคนตอบว่าใช่ ตนเรียงมาทีละคนแล้วบอกว่า สิ่งที่พูดวันนี้ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วผลออกมาเป็นอย่างไร ประชาชนคนไทยทั้งประเทศคงรู้ดี ไม่อย่างนั้นตนไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเด่ตรงนี้ สิ่งที่ตนจะบอกก็คือ บังเอิญรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์สองคำ คืองูเห่า และลิงกินกล้วย ตนบอกเลยว่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ผมเพิ่งเข้าใจแสลงคำนี้ชัดเจน สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ ท่านไปทำอะไร หรือให้ใครไปทำอะไร ทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงเปลี่ยนจุดยืน ผมบอกเลยนะครับว่า สัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ผมไม่สามารถทรยศได้ 2 ปีเศษที่ผ่านมา ผมไม่มีความสุขกับการทำงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่นายมิ่งขวัญกำลังพูด ได้มีเสียงสะอื้นเหมือนจะร้องไห้ จนทำให้นายศุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาในขณะนั้นทักขึ้นมาว่า ท่านมิ่งขวัญไม่ต้องร้องนะครับ ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้น นายมิ่งขวัญสวนกลับทันที เดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผม ถ้าท่านกล้าดี ผมจะท้าพนันกับท่าน ผมขอบคุณประธานสภาและท่านรองประธานทั้งสองท่าน ขอบคุณทุกคะแนนเสียง ประเทศไม่ต้องเสียงบประมาณ ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อ ผมลาออกวันนี้ เขาก็เลื่อนลำดับขึ้นมา มีความสุขด้วยซ้ำ ฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า ผมขอยื่นใบลาออก ผมยอมที่จะสละความเป็นสสเพื่อให้มันจบ เพราะผมขอให้พรรคเศรษฐกิจขับผมออกจากพรรค อุดมการณ์ไม่ตรงกัน นายมิ่งขวัญกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า สิ่งสุดท้ายที่ขอฝากไปยังประชาชนคนไทย ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ผมจะใช้องค์ความรู้ ความสามารถที่ผมมีอยู่ทำงานให้ประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล ความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขหรือไม่ โปรดติดตาม และผมจะไปเตรียมตัวถึงการเลือกตั้งสมัยต่อไปด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ